สวัสดีค่ะ เรามาพักผ่อนสมองกัน วันนี้จะพาไปรู้จักเมืองท่าของเนเธอร์แลนด์ ประเทศนี้จะมีแม่น้ำสูงกว่าที่อยู่อาศัย และเคยเป็นเมืองท่าอันดับหนึ่งของโลก เกริ่นนำสถานที่เล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว วันนี้เราจะพาไปดูคนทำขนมเขาจะขายให้ใครบ้าง เขาเหล่านั้นมีอาชีพอะไร วันนี้จะพูดถึงคนที่มาอยู่แล้วประสบความสำเร็จนิดนึงนะคะ สักสองรายและชมบรรยากาศข้างทางไปด้วยไปค่ะ
จะพาไปเที่ยวในเมืองกันค่ะ ไปดูสะพานที่มีชื่อเสียงในรอตเตอร์ดัม อากาศก็ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีแดด พอไม่ค่อยมีแดดคนก็จะอยู่แต่กับบ้าน บางทีก็อาจจะไปช้อปปิ้งกัน คนไทยที่อาศัยอยู่ในเนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วก็เขาก็มีแฟนเป็นคุณหมอ บางคนที่มาลำบากเป็นอย่างไร บางคนที่มาแล้วประสบความสำเร็จเป็นอย่างไร เราก็จะได้เห็นทุกรูปแบบค่ะ ชีวิตของคนทำขนมเป็นอย่างไร ก็ไปดูชีวิตของที่แต่งงานกับฝรั่งมา แล้วก็มีอาชีพที่ค่อนข้างดีหน่อย รายได้เยอะว่าอย่างนั้น แล้วก็เขาก็มีกิจการเป็นของตัวเอง สองสามที่ แบบนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วค่ะ ในเมืองนี้จะเป็นเมืองรอตเตอร์ดัมนะคะ แล้วก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำมาส สมัยก่อนเป็นท่าเรือขนส่งแบบสำหรับพวกนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ เรือใหญ่ๆที่มาจากอเมริกา มาจากเยอรมัน แล้วก็เรือที่เริ่มจะต้องได้ซ่อมแล้ว ก็จะเอาเข้ามาที่นี่ เขาจะต่อเรือขายบริษัทใหญ่ๆ เพราะว่ารอตเตอร์ดัมมีชื่อเสียงในการต่อเรือขาย เวลาเรือพังต้องซ่อมแซมก็จะมาไว้ที่รอตเตอร์ดัม เพราะว่าเขาจะมีความชำนาญในการซ่อมแซมเรือ
เราจะเน้นเรื่องราวคร่าวๆไม่เจาะที่ตัวบุคคลนะคะ
เราก็จะเริ่มเข้าเขตรอตเตอร์ดัมกันแล้วค่ะ ตรงเนี้ยเขาให้ขับได้ แปดสิบ ห้าสิบ แต่ดูนะคะ นี่ เล็กชัด เขามีความสุข รถใหญ่ก็ต้องขับเร็วๆแรงๆประมาณนั้น เห็นไหมคะ ที่พื้นถนนก็จะให้ขับได้ห้าสิบ เพราะว่าพวกนี้เขารู้ค่ะว่าแถวนี้ไม่มีกล้อง
พวกที่ทำผิดกฎส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างชาติ
เราเห็นด้านขวามือจะมีสปอตไลท์ นั่นเป็นสนามฟุตบอล ส่วนใหญ่สนามฟุตบอลเล็กหรือใหญ่ก็จะหนาแน่นไปด้วยผู้คน เมื่อสองวันก่อนไฟโนดกับไฟโนดกับอาเจกดวลกัน โอ้โห รถติดตีกันเหมือนคอนเสิร์ตคาราบาวเราสมัยก่อนเลยค่ะ ด้านขวามือสุดด้านนี้นะคะ มหาลัยอิรัสมุส เป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงในรอตเตอร์ดัมค่ะ ชาวต่างชาติหลายๆที่ก็จะมาเรียนกันที่นี่นะคะ ส่งลูกหลานมา เด็กไทยเราหลายๆคนที่ได้ทุนมาก็จะมาลงที่อิรัสมุส เพราะว่าเป็นภาคภาษาอังกฤษค่ะ เดี๋ยวเราจะขับรถเลียบแม่น้ำค่ะ ที่เราเรียกว่าแม่น้ำมาส แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นสะพานกัน นี่ค่ะ พอจะเห็นไหมคะแม่น้ำ Unilever ก็จะตั้งอยู่ที่นี่ค่ะ ช่วงนี้ถนนหนทางอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ เพราะว่าต้นไม้ใบหญ้าร่วงกันหมด ก็จะไม่มีความเขียวเนาะ ก็จะดูแห้งแล้งเป็นปกติค่ะ ส่วนใหญ่ยุโรปถึงเวลาหน้านี้เขาอยากจะไปพักร้อนที่ประเทศที่มีความร้อนเยอะๆ อย่างเช่นไทยแลนด์ สเปน อิตาลี ที่นี่หน้าร้อนเขาก็อยากจะอยู่กันนะคะ แต่ว่าเด็กเขาปิดเทอม ถ้าจะได้ท่องเที่ยวก็ช่วงนั้น ช่วงนี้ค่ะ จะเป็นที่จอดเรือ ที่จอดเรือที่ซ่อมเรือสะพานที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้ามีเรือมาปุ๊บสะพานนี้จะเปิดขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตรงนี้เป็นแม่น้ำนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอู่ต่อเรือ สะพานนี้ก็จะเป็นสะพานเก่าแก่นะคะ สีแดงนี่ แล้วก็ตึกที่เราเห็นด้านหน้าที่เฉินหลงเคยมาแสดงหนังนะคะ แล้วก็มาโรยตัวโดดตึกที่ตึกนี้ค่ะ ที่เราเห็นสีขาวมีน้ำตาลตรงกลาง มีป้ายโฆษณา ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสะพานอิรัสมุสละค่ะ ความใหญ่ความกว้างคงสู้ประเทศไทยเราไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะตอนนี้ช่วงนี้เวลาฝรั่งเขาไปเมืองไทยไปเที่ยวเมืองไทย เขาจะรู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วเขาบอกว่าโอ้โห มันเทียบเท่ากับนิวยอร์กเลย ความใหญ่ความกว้าง ความ business ตึกสูง ความโอ่อ่าทันสมัย เขาบอกว่าเหมือนเขามายืนอยู่ที่นิวยอร์กเลย ที่นี่อากาศค่อนข้างหนาว เพราะฉะนั้นคนจะอยู่แต่ในตึกค่ะ เราบอกอุ้ยทำไมไม่มีผู้คนเลยผู้คนเยอะค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ออกมาข้างนอกกันเนาะ ก็จะอยู่แต่ในตึก เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานอิรัสมุสกันแล้ว สะพานนี้ตรงกลางก็จะเป็นรางรถเมโทร แล้วขวามือจะเป็นที่จอดเรือค่ะ อันนี้จะมีเรือนักท่องเที่ยวมาจอดเรือใหญ่ ไว้คอยรับส่งเพราะว่าถ้าตรงนี้เป็นท่าน้ำลึก แหล่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นนิวยอร์ก Hotel เป็นโรงหนัง เป็น museum เป็น เค พี เอ็น สายองค์การโทรศัพท์ใหญ่เหมือนคล้ายๆ telecom บ้านเราเนาะ แล้วสุดตรงนี้ก็จะเป็นเกาะกลางถนน ก็จะมีเรือจะจอดอยู่ด้านขวาเนี่ยเวลามีงานมีอะไรนะคะ พอเราไปสุดทางนี้ปุ๊บก็จะเป็นโรงแรม เดี๋ยวจะพาขับไปดูให้สุดเลยนะคะ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ photo museum ค่ะ คนที่บ้านเคยทำงานอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะได้เข้ามาดูรูปภาพเก่าๆแก่ แล้วก็มาบ่อยค่ะ เพราะว่าฟรีนะ ถ้าเราเลี้ยวรถเปลี่ยนเส้นทาง เราต้องให้คนข้ามไปก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำหรือว่าเป็นเกาะ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะมาก ร้านอาหารแถวนี้ก็อร่อย มีคอนโดสูงๆสวยๆเยอะค่ะ แต่ว่าราคาค่อนข้างแพง ทั้งคอนโดทั้งร้านอาหาร เพราะว่ามันเป็นแหล่ง business จริงๆ เราจะมารับของที่ร้านคุณหมอฟัน นี่ค่ะ เรามาถึงร้านคุณหมอแล้วตรงนี้เขาสร้างไอ้นี่ท่าจอดเรือ เดี๋ยวเราจะเอาของไปส่งแป๊บนึง
เพื่อนคนไทยที่มีแฟนเป็นคุณหมอแล้วก็เปิดร้านอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างในนิดนึงนะคะ ดูเยอะไม่ได้เนาะเป็นส่วนตัว
ก็จะมีหุ้นส่วนกับหมอฟันที่เป็นคนจีน แล้วดูบนตึกนะคะ อันนี้คือชั้นล่างตึกสูงอย่างนี้เลยค่ะ คนไทยในแต่ละมุมมอง สิ่งที่เกิดใหม่ก็คือเกาะกลางบนแม่น้ำ แล้วตรงนู้นเคยเป็นโรงงานต่างๆเนี่ยค่ะ ด้านที่เราเห็นไกลๆนู้นเคยเป็นโรงงานมาก่อน นี่นะคะ แล้วก็จะมีเรือแท็กซี่มาจอดที่นี่ เราจะเห็นเรือลำนี้นะ นี่เรือ จอดอยู่ แล้วถ้าเราข้ามไปฝั่งนู้น คือน้ำที่เราเห็นเนี่ย เขาจะทะลุมาตรงตรงนี้เป็นเกาะเลยค่ะ เป็นเกาะแล้วเราก็จะข้ามสะพานอีรัสมุสมา ที่เห็นคนไข้นั่งอยู่ แต่ตอนนี้คนไข้หายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดประตูเข้าไป เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศว่า นี่ค่ะ คนไทย นี่ค่ะ คนไข้นั่งอยู่ ตอนนี้เขามีเลขาแล้ว นี่ค่ะ บรรยากาศของร้านคุณหมอ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ก็จะมีคนไข้ออกมาแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เราจะกลับกันแล้ว ได้เอกสารและ พร้อมทั้งซองผักแน่มีขนมมาฝากด้วยเดี๋ยว คนเมืองไทยนะคะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะดู <laughs> กล้วยตาก <laughs> แล้วก็นี่ซื้อกะเพรามาฝากสำหรับหน้าร้อน แล้วก็ให้ไปเอาใบถอนตังเดี๋ยวก็จะพากลับย้อนขึ้นไปบนสะพานเนาะ เมื่อกี้คนไข้ทักว่า ฉันเคยเห็นเธอ เธอนั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ไม่ใช่นั่นเพื่อนฉัน อันนี้คือชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งต้องเอียงลงโอเคได้ละไปแล้ว อันนี้ที่จอดรถลงไปใต้ดิน จะมีหลายที่เลยค่ะ นี่ค่ะ ไปกันแล้ว แม่น้ำด้านข้าง ก็จะมีทางจักรยานด้วยนะคะ คนเขาก็จะขี่จักรยาน ขึ้นมาบนสะพานสูงๆนี้กัน สะพานนี้จะเป็นสะพานที่มีชื่อเสียงมากๆเลยค่ะ เราก็จะขับรถช้านิดนึง ทุกคนก็จะแซงเราไปหมด อันนี้ก็จะเป็นด้านในเมืองนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ
ธงเป็นสัญลักษณ์ว่ามีชาติใดบ้างที่อาศัยอยู่ที่นี่
ในเมืองที่ติดแม่น้ำ แม่น้ำนะคะ ด้านขวามือ แล้วก็บ้านที่เราเห็นอยู่ตรงไกลๆด้านนู้น นั่นอยู่ตรงเกาะกลางนะคะ นี่ค่ะถึงด้านนี้เนี่ยตึก Unilever เนี่ยใช้หัวโดโดสี่เหลี่ยมอย่างนี้ค่ะตรงนี้เป็นเรือค่ะเรือ Majestic เป็นเรือแบบเรือหลวงอะไรประมาณนี้ร้านอาหารแบบเรือหลวงเราก็ทานอาหารกันไปชมวิวกันไปเนาะมีชมแบบที่อยู่นอกเมืองบ้างชมที่แบบที่อยู่ในเมืองบ้าง บางทีก็ทำให้เราเปิดโลกทัศน์ ช่วงนี้รถติดอยู่นะคะก็จะให้ชม นี่ค่ะตึกรอบข้างก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะอาศัยกันอยู่ตรงนี้ตรงนี้คือดึกเขื่อนนะคะ เขื่อนเนี่ยสังเกตดูนะคะเขื่อนจะสูงกว่าบ้านมาประมาณ สามสี่ ชั้นเนี่ยค่ะดูจากบ้านหลังนี้นะคะ ดูอพาร์ตเมนต์หลังนี้อันนี้บนถนนนะคะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูแม่น้ำค่อยๆดูเนาะเดี๋ยวจะเวียนหัว อันนี้คือแม่น้ำแม่น้ำเนี่ยอยู่เกือบถึงชิดบนฝั่งนี้เลยค่ะแล้วเราคิดดูนะคะว่าเรามองกลับมาด้านเนี้ย เราจะเห็นว่าเขื่อนเนี่ยมันสูงกว่าบ้านเยอะเลยแล้วแม่น้ำอยู่สูงกว่าบ้านนะคะง่ายๆเลยเนาะ ถ้าใครกลัวก็ไม่ต้องมาเนเธอร์แลนด์นะคะ <laughs> เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลค่ะ ก็เราก็จะมีเขื่อนตรงนี้แหละคอยรองรับนี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะมีทางจักรยานแยกทุกมุมเลยค่ะ แล้วก็สวนสาธารณะเนี่ยเวลาหน้าร้อนนะ หญ้าจะเขียวสวยงามแล้วตรงนู้นก็จะเป็นแม่น้ำใช่ไหมคะ แล้วพวกกระต่ายเนี่ยเขาก็จะออกมากินหญ้าเล็มหญ้าอยู่แถวเนี้ยค่ะ ยุบยิบยุบยับยุบยับกันแบบน่ารักมากเลยค่ะ แต่บางตัวก็คิดถึงหนูบ้านเรานะคะ <laughs> บางตัวก็อาจจะอดอยากอะไรอย่างเงี้ยมีขนล่งขนร่วงมั่งเยอะแยะมีทั้งขาวทั้งดำมีทั้งกระต่ายตัวเล็กแล้วก็กระต่ายฮอลแลนด์กระต่ายฮอลแลนด์เนี่ยจะหูยาวแล้วก็ตัวใหญ่ขนใหญ่ยาวมากที่บ้านเคยเลี้ยงเหมือนกัน อายุจะไม่ค่อยยืนค่ะหน้าร้อนนะคะกระต่ายจะเยอะมากๆช่วงนี้กระต่ายเขาก็จะหลบเข้าไปอยู่ใต้โพรงใต้ดินกันออกมาจากนอกเมืองนิดๆนึงแล้วนะคะแล้วก็จะมีนี่โรงแรมโนโวเทล มหาลัยอิรัสมุส
เดี๋ยวเราไปต่ออีกที่หนึ่งเลยค่ะ เราเสร็จจากในเมืองแล้ว เดี๋ยวไปต่ออีกฝั่งหนึ่งกันเลย อาจจะออกไปนอกเมืองนิดนึง ไปดูการอยู่อาศัยอีกแบบกันดีกว่าค่ะ พื้นที่เชิงพาณิชย์ หรือ Commercial Area
เดี๋ยววันนี้จะไปส่งขนมกันนี่ ใส่กล่องแล้วเรียบร้อยทั้งหมดสี่กล่องแค่นี้ค่ะสั่งแค่นี้แต่ว่า ต้องไปส่งเนาะเพราะว่าเขาไม่สะดวกมารับแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เขาก็จ่ายค่ารถมาเดี๋ยวเราจะเอาแพ็คใส่กล่องเลยนะคะ แล้วก็จะใส่กล่อง แบบนี้อีกแล้วใส่ถุงหน่อยเพราะว่าจะเก็บความเย็นเพราะว่าเค้กเขาต้องการความเย็นนิดนึงค่ะของพวกนี้เราหาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะเขาจะวางไว้ให้เราเลยค่ะเยอะแยะเลย ฟรีหมดเลยค่ะเสียตังค์ซื้อเลยนะคะ คนไทยผู้หญิงไทยเรานี่แหละค่ะ ที่แต่งงานมาเนาะแล้วเขาก็มีสามีเป็นเจ้าของโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านเขากัน เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งขนมแล้วค่ะ พอดีลูกสาวเนาะเขาทำงานพิเศษที่ เค เอฟ ซี พอเขาเลิกงานใช่ไหมคะ ก็ของที่ทอดไว้ก็ยังไม่หมดเนาะ เขาก็เอากลับบ้านมาด้วยค่ะ แล้วก็ได้มาเยอะเลย เราก็เลยว่าจะแบ่งไปให้น้องเขาทานนิดนึงเนี่ยไก่หลายชิ้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีข้าวโพด ข้าวโพดนี่ก็หวานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปส่งขนมกันเลยค่ะ ที่จะไปส่งขนมให้กับคนไทยคนหนึ่งนะคะ เพื่อนกันเป็นคนที่แต่งงานมาอยู่กับฝรั่งที่นี่แหละค่ะ คนนี้ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่มีฐานะดีนะคะ ส่วนใหญ่คนไทยที่เนี่ย จะไปทำงานที่นี่นะคะ เป็นโรงงานเกี่ยวกับการแพ็ค พวกสมุนไพรไทยอะไรเงี้ยค่ะ หรือสมุนไพรต่างๆ เดี๋ยวจะพาไปดูซิว่าแถวนั้นน่ะจะมี greenhouse เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีโรงงาน แล้วก็มีพวกรถส่งผักต่างๆเนี่ยนะคะ จะมารับจากที่นี่ เพราะว่าบางทีซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาก็จะส่งโดยตรง แต่บางทีเขาก็จะใช้ตัวแทนส่ง เขาก็จะไม่ส่งเองนะคะ แล้วก็สาวๆไทยเรานี่แหละค่ะ ก็จะมาทำงานที่โรงงานนี้กันเยอะมากๆ สะพานเบเดโนดบรึก ใครๆที่จะไปทางอูเตรกหรือว่าจะข้ามไปทางด้านใต้ของเนเธอร์แลนด์ ทุกคนก็จะมาผ่านสะพานนี้หมดเลยค่ะ เหมือนกับว่าเหมือนเราอยู่กรุงเทพเนาะ จะข้ามไปฝั่งธนก็ต้องข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้เคียงกันเลยค่ะ
แล้วก็พวกรถขนส่งต่างๆที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนำมาจากสเปน พอเขาได้ของนำเข้ามาทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาก็จะนำเข้ามาให้กับโรงงานตัวแทนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วโรงงานก็จะทำการแพ็ค ซึ่งราคาของพวกนี้นะคะ จะค่อนข้างแพงว่าเขาจะแพ็คใส่กล่องเล็กๆ ส่วนหนึ่งเขาก็จะมาส่งให้กับคนที่ขายตามตลาดนัด ส่วนตามตลาดนัดเนี่ยก็จะขายถูกมากเลยค่ะ ก็คือเราต้องไปซื้อที่ตลาดนัด ส่วนใครที่สะดวกไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ต ก็จะได้ตัวแทนอย่างเงี้ยเป็นผู้แพ็คนะคะ สาวๆไทยเราเนี่ยโหแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะในโรงงาน แล้วก็จะมีฟิลิปปินส์บ้าง เวียดนามบ้าง ถ้าเราขับตรงไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือใหญ่ เส้นทางนี้เราก็จะไปเบลเยียมไปฝรั่งเศส ก็ลงมาจากทางด่วนแล้วนะคะ แถวนี้จะมีโรงงานเยอะเลยค่ะ ส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าโรงงานแพ็คผัก แต่จริงๆแล้วมันเป็นพวกสมุนไพร ที่เราต้องเรียกสมุนไพรเพราะมันเป็นอย่างสะระแหน่ต้นหอม ต้นหอมของฝรั่ง โรสมาแลนเขาเรียกเต็มที่สำหรับทำให้ไม่ไออะค่ะ เรียกว่าเป็นสมุนไพร กุ้ยช่ายก็มีค่ะกะเพราแดงกะเพราเขียวกะเพราขาว กะเพราอิตาลีค่ะด้านขวามือเนี่ยจะเป็นกินนารีตอนนี้ส่องให้ไม่ทันนะคะเพราะว่า
มันเป็นลงจากทางด่วนมันเร็วมากๆ มันต้องมาสองคน นี่ค่ะ ด้านขวามือนะคะ จะเป็นโรงงานเยอะมากๆเลยค่ะ เขาก็จะจัดให้พวกโรงงานมาอยู่แถบนี้ ถ้าสังเกตเห็นนะคะ จะเป็นหลังคายาวๆแบบเนี้ย เพราะว่าเขาจะเอาไว้เทียบรถสิบล้อจะเข้าตามช่องรับพวกกล่องของต่างๆ ที่จะนำไปต่างประเทศ เช่นบางครั้งเนี่ยมาเลเซียก็มาสั่งที่นี่เหมือนกันนะคะ สั่งสะระแหน่ สั่งใบโหระพา ใบกะเพราแดงเนี่ย เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมกล่องยาวๆอย่างเงี้ยค่ะสำหรับรถสิบล้อ แล้วก็จะมีช่องๆใส่ตู้คอนเทนเนอร์มา แล้วก็สามารถขับเสียบเข้าไปเลย แล้วก็ไปเปลี่ยนเอาตู้ขึ้นมา แล้วก็ไปส่งของ ส่งทั่วฮอลแลนด์ เยอรมัน เบลเยียม ไปหมดเลยค่ะ ขนาดเอเชียเรายังมาสั่งบางทีก็ยังแปลกใจเหมือนกัน ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นร้านอาหารใหญ่ๆที่มีคุณภาพ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปแล้วนะคะ สำหรับรถสิบล้อที่จะวิ่งเข้ามาเนี่ย เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะจอดรถแป๊บนะ เดี๋ยวเราจะดูข้างทางไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะให้ดูว่าส่วนทางเนี้ยที่เราวิ่งมาเป็นทางด่วนมีรถวิ่งเต็มเลย เดี๋ยวเราขับไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าผู้หญิงไทยเราอ่ะที่ได้มาอยู่กับครอบครัวที่ร่ำรวยเจ้าของกิจการ แต่ตัวเขาก็ทำงานด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนที่นี่ไม่ว่าคุณจะร่ำรวยขนาดไหนจะมานั่งนั่งนอนนอนกินไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องทำงาน พอทำงานก็จะมีเงินของตัวเอง ว่าสิ่งที่ดีก็คือคุณมีเงินของตัวเองด้วย แล้วสามีก็ support ถ้ามีลูกสองคนสามคนนะ เขาก็จะดูแลทั้งหมด เราก็จะได้ไม่ต้องลำบากมาดูแลลูกเอง greenhouse ที่กว้างมากๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นดอกไม้ ด้านนี้ก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์เสียบลงไปเลยด้านนี้ค่ะ มีต้นไม้ปลูกในนี้เต็มเลยช่วงนี้หน้าหนาว เรามาวันธรรมดาเนี่ยนะคะ โอ้รถเต็มแถวนี้เลยค่ะ เพราะว่าสาวๆเนี่ยเขาก็จะเอารถมาจอดกัน หลายๆคนถึงต้องเรียนขับรถเพราะว่าโรงงานมันจะไม่ได้อยู่ในเมืองค่ะ โรงงานส่วนใหญ่จะอยู่นอกเมือง นี่โรงงานนะคะ ถ้ามองเห็นนะคะ ด้านนู้นเนี่ยจะเป็น greenhouse ทั้งนั้นเลยค่ะ อาจจะมองไม่ชัดนะคะ ช่วงนี้ย้อนแสงมากๆเลย ที่นี่คือโรงงานนะคะ ดูเหมือนเล็กนะคะ ไม่เล็กเพราะว่ามันจะยาวไปด้านหลัง แล้วก็โรงงานส่วนใหญ่จะทำชั้นเดียวค่ะ ช่องสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะสำหรับรถสิบล้อเสียบเข้าไปแล้วก็เอาของขึ้นมาได้เลย โรงงานเนี่ยจะเยอะมากๆเนี่ยจะเป็นลักษณะเนี้ยแล้วเขาก็จะมาทำอยู่ในที่เดียวกัน ก็จะยาวไปในแถบเนี้ยทั้งหมดเลย จะได้เห็นว่านี่แหละค่ะ แหล่งที่สาวๆไทยเขาอยู่ที่เนี่ยกันแบบเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าใครอาศัยอยู่แถบๆนี้นะคะ คือจะเป็นบารอนเด็กรอตเตอร์ดัมลิเดอร์แกรลึกโดเดรกชื่อนะคะ แถบใกล้เคียงแล้วก็อาจจะไกลไปกว่านี้หน่อย ก็จะมาทำงานที่นี่กันหมดเลยค่ะสมมติว่ามี โอ ที เยอะๆเนี่ยทำงานที่นี่ยังไงนะ เดือนหนึ่งอย่างเก่งๆนะ ก็ห้าหกหมื่นทำสบายๆได้เลยค่ะ เคยมาทำกับเขาอยู่พักหนึ่งเหมือนกันค่ะ ประมาณสองเดือน ก็น่าจะได้ไปประมาณสองแสนนะคิดดู ก็พอสมควรแต่เหนื่อยมากเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำต่อ ก็คิดว่าเราไปทำขนมแบบที่เราชอบดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้าโรงงาน นี่ด้านหน้าโรงงานเนี่ยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีรถคอยรับส่ง เขาก็จะบอกว่ารถคันไหนจอดตรงไหน นี่นะคะ แล้วก็จะมีโรงงานอยู่ด้านนู้นนะคะ เราจะเห็นท่อไอเสียแบบเนี้ย ก็จะผลิตสิ่งนู้นนี้นั้น ส่วนบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านของเจ้าของโรงงาน ที่เป็นเจ้าของเลยอ่ะ เป็นพ่อแม่ของแฟนเพื่อนอีกทีหนึ่งที่กำลังจะมาส่งขนมนะคะ ส่วนบ้านของเพื่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้บ้านพ่อแม่จะอยู่ในโรงงานเลยนะคะ ส่วนบ้านของเขาเดี๋ยวจะพาไปดู ว่าชีวิตของคนที่มาได้กับสามีที่เป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆ มีหมดเลยค่ะ ทั้งคุณหมอฟัน ทั้งคุณหมอธรรมดา ทั้งเจ้าของโรงงาน ทั้งเจ้าของบริษัท คือมีทุกรูปแบบเลย ทั้งพนักงานธรรมดาเนี่ยค่ะ อันนี้คือบ้านของเพื่อน แล้วก็ด้านนี้ก็คือบ้านของพ่อแม่ ตรงนี้จะเป็นโรงงานเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า เนี่ยนี่นี่ เมื่อกี้ให้ดูด้านหน้าโรงงานแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือด้านหลังโรงงานนะคะ ถ้าเราไปข้างในเขาก็จะสวย มีสถานที่ต้อนรับสำหรับคนมาสมัครงานแล้วนู่นค่ะ มองสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ คือเป็นโรงงานแล้วก็เป็นที่นั่งพักทานข้าว แล้วในนั้นเขาจะปลูกต้นไม้ ปลูกพวกสมุนไพรต่างๆ ไว้เป็นที่โชว์อะค่ะ มีอะไรบ้าง ทำอะไรบ้างอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราเข้าไปกลับรถกันนะ วันนี้เขาจะไม่ได้ทำงานกัน ก็จะดูคนน้อย นี่นะคะ บ้านเพื่อนหลังนี้เลยค่ะนี่ ก็คือน้อยคนนักกันนะ ที่จะได้อยู่แบบนี้ เอาง่ายๆเลยค่ะ ขนาดเพื่อนน่ะ ที่มีสามีเป็นคุณหมอนะ มีคลินิกสองที่เลยนะคะ เขาก็ยังอยู่ทาวน์เฮาส์เลยค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายแบบเนี้ยสูงมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมีบ้านเดี่ยวแบบเนี้ย ต้องคนที่มีแบบรายได้เยอะจริงๆค่ะ เยอะแบบว่าต้องไม่เสียดายเงินที่จะเอาไปทำอะไรเลยนะคะ แล้วก็ส่วนเนี่ยส่วน greenhouse ของฝั่งนี้นะคะ เขาก็ทำ greenhouse เหมือนกัน แล้วเขาก็เป็นอีกบริษัทหนึ่ง ฝั่งนี้จะทำเป็นพวกดอกไม้ค่ะ จะเป็นดอกไม้ตามฤดูกาลเยอะไปหมดเลย
ตัวอย่างของดอกไม้นะคะ ที่มีมากมายหลายพันหลายแบบ แล้วก็สวยงามทั้งนั้นเลยค่ะ เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายดอกไม้หรือว่าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมีเยอะมากเลย
ดอกไม้สวยๆที่เราไปซื้อตามร้านเขาอะค่ะ ต้นละห้าสิบเซนยูโรสองยูโรนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบ้านนี้กันนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยแล้วแถบเนี้ยเนี่ยคือปกติแล้วเนเธอร์แลนด์จะไม่มีรั้วบ้านแต่บ้านนี้มีรั้วบ้านแสดงว่าคือกว้างมากนะคะ แล้วก็อยากเป็นส่วนตัวเนาะมีมากๆคนหนึ่งเลยอะค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงมาก เดี๋ยวเราจะจอดหน้าบ้านหลังนี้ให้รวยแค่ไหนนะเขาก็จะล้างรถของเขาเอง เดี๋ยวจะเอาของไปส่งเขาแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะเปิดประตูไว้แป๊บนึงเพราะเดี๋ยวจะทักทายเขา ส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวปิดประตูแป๊บหนึ่ง คือคนที่นี่นะคะ ยิ่งรวย ยิ่งเป็นคนใจดีค่ะ จะไม่วางมาด จะไม่พูดเยอะพูดมากเห็นไหมคะ พอเขาเจอเราปุ๊บเขาจะรีบมารับของ ถ้าคนมาส่งของหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาต้องใช้ให้คนอื่นมารับหรืออะไรเงี้ยที่นี่ไม่นะคะ เขาจะทำด้วยตัวของเขาเองเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมาคุยกับเราเอง แล้วเขาก็จะขอบคุณเรามากมาย แล้วเราก็เอาของฝากมาให้เขาด้วย ให้เขาทานด้วย เขาก็จะรู้สึกดีใจมากๆนะคะ เช็ดรถเอง ดูแลรถตัวเอง เดี๋ยวเราจะขับรถไปต่อเลยค่ะ กลับบ้านแล้ว เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะขับรถกลับบ้านกันแล้วค่ะ นี่คือชีวิตของคนไทยสาวไทยที่มีชีวิตที่ดีที่มีอันจะกิน คือน้องเขาเนี่ยจะนิสัยดีมากค่ะ ถ้าได้คุยกับเขาเนี่ยเขาจะพูดคุยเอาของนู่นนี่นั่นให้ตลอด วันเสาร์อาทิตย์นะคะ เขาก็จะปิดหมด เราก็จะมองไม่เห็นต้นไม้ด้านในเลย เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะคะว่ายาวแค่ไหนนู่นยาวไปถึงนู่นค่ะ คือกว้างมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูด้านนี้ที่เป็นโรงงานนี่ค่ะ นี่ ด้านนี้นะคะ จะมีรถสิบล้อมาเทียบท่าเนี่ยค่ะ วันนี้วันหยุดเนาะก็จะดูเงียบเหงาหน่อยเป็นวันเสาร์นะคะนี่
เราก็ได้นำเสนอไปแล้วแบบสองแบบสองมุมนะคะ กลับบ้านกันเลยดีกว่าเนาะเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปพักผ่อนกัน เป็นชีวิตที่เรียบง่าย สนุกสนานมีความสุข แต่มันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะว่าเราจะมีความสุขกับตรงนี้หรือเปล่า ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ้านแล้วค่ะ ขับทางด่วนที่นี่จะเป็นทางด่วนจริงๆ แล้วก็ทางด่วนที่ไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ เพราะว่าคงจะบวกไปแล้วเรียบร้อยทั้งหมดตั้งแต่เราจ่ายภาษี เพราะว่าภาษีรถยนต์ที่เนี่ยเราจ่ายเป็นเดือนนะคะ ไม่ได้เป็นปีเนาะ ถ้าเราขับรถไม่ได้ขับรถไม่เป็นไปไหนมาไหนหนาวๆเงี้ยลำบากมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จบทริปการส่งของแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ